Sport Action Camera คลิปนี้จะเป็นคลิปมาสอนทำความสะอาดนะครับ ผมได้เทคนิคใหม่มา แล้วก็เกี่ยวกับการใช้งานการดูแลรักษากล้อง Action Camera นะฮะอย่างเช่นเนี่ย ตัวกล้องตัวนี้มีเก็บไว้นานนะครับ มีความเอ่อมี rubber stick ละลายติดอยู่กับเคสนะ นี่เมื่อเก็บไว้นานนะครับ กับตัว body ของตัวกล้องที่เป็น body ทรง ปกติตัวนี้ รุ่นแบบนี้จะเป็นพวกพลาสติกธรรมดาที่ไม่มีเคลือบ rubber stick นะ จะพอใช้งานได้ยังใช้งานได้อยู่นะครับ แต่ตัว body มันจะค่อนข้างลื่นนะ ในการจับอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่ากับพวกที่เป็น rubber stick นะครับ rubber stick แบบนี้ นะ แล้วก็การ modify case นะสำหรับใช้ร่วม กับ กล้อง จีนนะครับทั่วไปนะครับ กล้องจีนทั่วไปที่เราใช้กันทุกวันนะ อันนี้จะเป็น เอ ที เอส นะครับ ตัวนี้ เอ ที เอส นะครับ ถ้าใครรู้จักนะ สามารถเอามาใส่เคสนะครับ พวก GoPro ห้าหกเจ็ด ได้นะครับ modify รูนิดหน่อยนะ นี่ผมเจาะเอา นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีปุ่ม power นะ มันจะเปิดค้างอยู่ตลอดเวลา เพราะเนื่องจากว่าปุ่มมันดันนะครับ เราจำเป็นต้องหาอะไรมาดันไว้ตรงนี้นะครับ เนี่ยผมจะแกะให้ดูนะ อันนี้จะเป็นอะไรที่ผมขอ แนะนำคร่าวๆก่อนนะครับ พูดคร่าวๆก่อนนะ อ่ะ อันนี้นี่นะครับ นี่ปุ่มมันจะดันอยู่ข้างในนะ เนี่ยเราต้อง modify แล้วก็หาระยะไว้ตรงกลางนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ modify นะ ปกติเวลาผมใช้ผมจะหาระยะไว้นะครับ เพราะว่าเคสตัวนี้ผมก็ใช้กับตัว GoPro เจ็ด ด้วยนะ อ่ะ ตัวนี้คือ เอ ที เอส หกศูนย์ ที อาร์ นะครับ ที่ในกลุ่มนิยมใช้กันนะ อันนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็คือ เอ ที คิว สามเจ็ด ซี อาร์ นะครับ ที่กลุ่มนิยม ใช้กันเหมือนกันนะครับ ติดหมวกกันน็อกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ มันมีเหมือนกับว่า rubber stick นะครับ ละลายติดอยู่ในเคสนะ แต่ว่าตัวเนี้ย ละลายติดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมทำการเช็ดออกไปแล้วนะ เห็นไหมเอ่ย นะครับ เมื่อผมเช็ดออกไปแล้วว่ามันก็จะไม่มี นะครับ ความเหนียวความหนืดนะครับ อยู่ใน body แล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้โอเคนะครับ ซึ่งวิธีการทำความสะอาดนะครับ ปกติเมื่อก่อนเนี่ยที่แนะนำให้ใช้กันก็จะมี แอลกอฮอล์นะ นี่อันนี้คือคือหนักสุดนะครับ แต่ว่าถ้าเบาๆหน่อยก็จะเป็นสเตคีหรือว่าน้ำมันเบนซินนะครับ อันนี้ผมใช้ เป็นแอลกอฮอล์ที่ก่อนหน้านี้เคยใช้กันนะครับ ผลของการใช้แอลกอฮอล์นะครับ จะเป็นแบบนี้ใช้เป็นแอลกอฮอล์เช็ดนะครับ มันจะมีคราบนะครับสีขาวแบบนี้นะครับ ติด นะครับ ซึ่งต่อให้เอาโลชั่นทาผิว มาทาเท่าไหร่ก็ไม่หายนะ นี่นะครับ จะเป็นรอยคราบแบบนี้นะครับ ถ้าเราใช้แอลกอฮอล์ นะครับแบบนี้เช็ดนะครับ นี่ แบบนี้ผมเลยมีเทคนิคนะครับ หรือว่า trick ในการทำความสะอาดด้วยการใช้ ทิชชู่เปียกที่เป็นแอลกอฮอล์นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีขายทั่วไปนะครับ นะทำการเช็ดตัวนี้มันก็จะได้ผิวแบบนี้เลยนะครับใช้พวกเช็ดกับพวก GoPro ก็ได้นะที่ว่าเป็นกาวเหนียวๆนะครับ ใช้งานได้เหมือนกันนะที่ผมเห็นในท้องตลาดทั่วไปก็จะมีแบบนี้นะครับแบบหกสิบแผ่นแล้วก็พวกสิบแผ่นอย่างนี้ ถุงหนึ่งไม่เคยไม่ค่อยเกินยี่สิบกว่าบาทหรอกมั้งประมาณนี้นะครับเนี่ยใช้งานได้เหมือนกันนะครับเป็นแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของจีน ขายระบาดทั่วไปเลยนะครับตามแอป Shopee Lazada ก็มีขายนะครับเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับว่าตัวนี้สามารถที่จะเอามาใช้เช็ดนะครับทำความสะอาด body พวกกล้องนะครับที่เป็น rubber stick นะติด เนี่ย rubber stick ที่มันติดเป็นเหนียวๆนะครับ ลอกออกได้เกือบทุกยี่ห้อนะ เกือบทุกยี่ห้อที่เก็บ ไว้นานนะครับแล้วก็มันมีคราบหนืดๆเหนียวๆนะครับหรือว่า rubber stick นะครับ สามารถที่จะ remove นะครับหรือว่าเคลือบ เอ่อละลายสารเคลือบหรือว่าเช็ดสารเคลือบมันออกไปได้นะครับ ค่อนข้างได้ดีเลยดีกว่าการใช้แอลกอฮอล์นะครับซึ่งแอลกอฮอล์มันแรงไปนะครับไม่แนะนำนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเคยใช้แนะนำให้ใช้แอลกอฮอล์ร่วมกับ Baby Oil นะครับพวก โลชั่นเด็กนะครับก็ทำการเช็ดได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเราใช้ผ้าเช็ดไม่ดีเนี่ย อาจจะทำให้มีรอยนะครับหรือว่าผ้าที่เราใช้เช็ดเนี่ย มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็จะทำให้เกิดผิวหรือริ้วรอย ที่เป็นการขูดขีดนะครับบน body ของตัวกล้องได้นะ ประมาณนี้ ตัวกล้อง เอส เจ สี่พัน นะครับที่ มีอยู่เนี่ยตัวนี้อายุการใช้งานก็นานแล้วนะครับ ตัว body จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมี rubber stick นะครับเคลือบอยู่แต่ว่าตัว ตัวเคลือบเนี่ยมันได้แห้งนะครับแล้วก็แห้งไปเลยนะไม่ได้เช็ดออกนะครับเป็นการแห้งไปเลยนะครับ แล้วก็มันจะมีการเคลือบอยู่นะตรงนี้มันแห้งไปเลยนะ นี่นะครับมีการแห้งไปเลยนะครับ ถ้าว่าใครมีเทคนิคในการเอาเอาสเปรย์หรือว่าอะไรที่มาเคลือบทำให้มันแห้งไปได้เลยเนี่ยโดยที่ไม่ต้อง เอ่อเป็นคราบหรืออะไรก็มาแนะนำกันได้นะครับที่กลุ่มนะครับ Sport Action Camera นะครับไทยแลนด์ นะตัวนี้คือ เอส เจ สี่พัน Wi-Fi นะครับซึ่ง เป็นรุ่นที่หลายๆคนนะครับชอบสับสนกับตัว เอส เจ สี่พัน Air นะซึ่งจริงๆมันไม่เหมือนกันนะครับสเปคมันจะเป็นคนละสเปคกันนะ ตัว body มันจะเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวเหมือนกับว่าแบรนด์นะครับทำให้คนเรานะครับสับสนในการซื้อนะครับว่าเข้าใจว่าตัว เอส เจ สี่พัน Air คือ เอส เจ สี่พัน
เอส เจ สี่พัน Air จะใช้ชิป Allwinner วี สาม ทับ วี สาม เอส นะครับ ส่วน เอส เจ สี่พัน Wi-Fi จะใช้เป็นชิปตระกูล Novatek เอ็น ที เค เก้าหก เอ็กซ์ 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 นะครับ
หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาค่อนข้างนานนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือ ตัว body นะครับของตัว Elecam Explorer Pro ตัวเก่านะถ้าเป็นตัว เอ ที เอส หกศูนย์ ที อาร์ ที่ผมลบไปแล้วเนี่ยก็จะออกเป็นแบบนี้นะครับลายแบบนี้เลยอันนี้มาลองเช็ดกันนะครับ ขั้นแรกนะครับก็ให้เอา แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ค่อยๆเช็ดนะครับ เช็ดเบาๆนะ ให้ครอบคลุมนะครับถ้าแกะฝาออกมาได้ก็แกะได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบที่มีจอนะครับก็ ไม่ควรแกะดีกว่านะ เช็ดอย่าแรงมากนะครับอาจจะทำให้ตัว body มันเป็นรอยนะครับ รอยลึกลงไป แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังก็คือตรงหน้าเลนส์นะ ตัวขอบของฝานะครับข้างหน้ามันจะมีเป็นร่องข้างข้างๆตรงนี้นะครับมันจะมีรอยเหนียวๆนะครับ ให้ เล็มเข้าไปข้างใน ให้ชัดนะครับ แล้วก็เลนส์นะครับระวังตรงหน้าเลนส์นะครับ ตรงขอบเลนส์ตรงนี้ให้ระวังด้วยนะ อันนี้เป็น body เก่าของตัว Elecam Explorer Pro นะครับที่ มันมีฝ้านะครับสีขาวนะครับจากการใช้งานแอลกอฮอล์เมื่อก่อนนะใช้แอลกอฮอล์แรงนะครับมันติดเลยนะเดี๋ยวผมจะลองใช้ Baby Lotion นะครับเช็ดดูนะครับเบื้องต้นแต่จริงๆผมลองมาหลายรอบแล้วจะลองให้ดูอีกรอบแล้วกันว่า มันเช็ดเท่าไหร่ก็ไม่ออกนะผมจะลองเช็ดให้ดูนะครับ ใช้ Body Lotion นะครับเช็ด ตัวคราบฝ้านะครับที่มันฝังอยู่ ในพลาสติกของตัว Elecam Explorer Pro ตัวเก่านะ แล้วก็ที่เหลือก็เอามาเช็ด กับตัว เอ ที คิว สามเจ็ด ที่ Rubber Stick มันเริ่มลอกด้วยนะครับ เช็ดทีเดียว นะครับ อย่างน้อยก็มันเหลือเยอะแล้วก็ลองเช็ดเลยนะครับ ตัวปุ่มตัวปุ่มพวกนี้ผม modify เอานะเมื่อก่อนมันไม่เคยมีนะครับ อ่ะหลังจากทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันก็จะประมาณนี้นะครับมันก็ยังเป็นรอยฝ้าอยู่นะเดี๋ยวจะลองเช็ดอีกรอบนะครับ อันนี้น่าจะเริ่มแห้งแล้ว นะครับแล้วก็ ถ้าพอใช้งานได้แล้วก็ทิ้งไว้จนแห้งก็ ประมาณนี้นะครับ ได้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าที่ผมดูน่าจะไม่ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ารอยคราบกาวหรือว่า rubber stick มันออกไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าความสวยงามผมให้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พอ อันนี้จะเป็นเคส Vlog นะซึ่งผมนำมาใช้ modify นะครับเพื่อจะใส่เคส ของตัว เอ ที คิว สามเจ็ด ซี อาร์ แล้วก็ เอ ที เอส หกศูนย์ ที อาร์ นะครับซึ่งจำเป็นต้อง modify นะครับปุ่ม ปิดๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มด้านข้างเพื่อที่จะสอดสาย ยู เอส บี นะครับแล้วจำเป็นต้องหา หาอะไรมาลองด้วยนะฮะเพราะว่าป้องกันที่มันขูดจอนะ ตัวฝาเคสข้างหลังเนี่ยต้องเจียออกนะครับนิดหน่อยนะครับ ก็สามารถใช้เคสห้าหกเจ็ดได้เลยนะครับ body ทรง เอ ที คิว สามเจ็ด ซี อาร์ แล้วก็ เอ ที เอส หกศูนย์ ที อาร์ หรือว่า เอ ที เอ็ม หกศูนย์ ที อาร์ ตัวใหม่ก็สามารถที่จะใช้เคสนะครับแบบนี้ได้นะ เคส body ทรงนี้จะเป็นทรงที่ แนะนำเพราะเนื่องจากว่าใช้อุปกรณ์ส่วนควบแบบนี้ได้นะครับ ใช้ร่วมกันได้นะ แล้วก็ เอส เจ สี่พัน ก็จะมีเคสแบบนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันเริ่มจะหายากแล้วนะ แต่ถามว่ายังมีอยู่ไหมก็ยังพอมีนะครับ ยังพอมีเพราะเนื่องจากว่าเป็นรุ่น body ที่คนใช้เยอะนะ อันนี้จะเป็นฝาเคสระบายน้ำนะครับ ระบายอากาศสิไม่ใช่ระบายน้ำนะครับ ระบายอากาศนะครับ กรณีที่ใช้ เคสแบบนี้ความร้อนมันจะสะสมข้างในนะ ถ้าเราใส่แบตเตอรี่ข้างในนะครับ ถ้าเราถอดแบตเตอรี่ออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนฝาหลังให้เป็นฝาโปร่งแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ ระบายความร้อนได้นะครับ กรณีที่ใช้ หน้าฝนหน้าฝนนะครับ หรือว่าหน้าปกติก็ตามนะครับ รูแบบนี้จะระบายความร้อนช่วยระบายความร้อนเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อไม่ให้ความร้อนสะสมในเคสมากจนเกินไปนะครับ นี้จะลองให้ดูว่าฝาไม่เหมือนกันนะ ฝาขนาดมันต่างกันนะครับ ประมาณนี้ เอาตัว เอ ที คิว สามเจ็ด หรือ เอส หกสิบ ที อาร์ ไปใส่กับตัว เอส เจ สี่พัน ไม่ได้นะ ฝาเคสมันคนละขนาดกัน ผมแค่ลองดูเฉยๆนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของรุ่นมันก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าของโรงงานมันก็จะไม่เหมือนกับตัวที่มาจาก ตัวที่ผลิตตัวเคสอันใหม่แล้วกันนะครับ แต่ว่ามันก็ใช้งานได้เหมือนกัน นะครับ แต่ประมาณนี้ เอ ที คิว เอ ที เอ็ม สี่สิบ อาร์ ตัวนี้ เอ ที เอ็ม สี่สิบ อาร์ ตัวนี้นะครับ ก็ มันจะใช้อะไรร่วมกับพวกนี้ไม่ได้เลยนะครับ body เคสตัวนี้มันจำเป็นที่จะต้องใช้ เคสของรุ่นมันเองนะครับ ออกมาจากโรงงานรุ่นมันเองเท่านั้นนะครับ ซึ่งมันจะมีตัว ซี เอ็กซ์ Go Plus แล้วก็ Akaso วี ห้าสิบ Pro ด้วยนะครับ ที่ body ทรงคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าอะไหล่มันจะใช้งานร่วมกัน ไม่ได้นะครับ มันจะมีใช้ได้แค่อย่างเดียวก็คือเอ่อที่เป็นเคสโปร่งนะ แล้วก็ข้อพิจารณาอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ ฝาปิดแบตมันจะค่อนข้าง อ่อนนะครับ มันจะไม่เหมือนแบบนี้นะครับ การออกแบบของ ฝาแบตเตอรี่มันจะยังทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มันจะสู้ของ เอ ที คิว สามเจ็ด หรือว่า เอส หกสิบ ไม่ได้นะครับ ฝาแบตเตอรี่นะครับ อันนี้เป็นข้อพิจารณานะครับในการเลือก ซื้อนะครับ หรือว่าจะซื้อนะครับ ส่วนถ้าใครบำรุงรักษาดีนะครับ หรือว่าใช้งาน แบบทนุถนอมนะครับ ไม่ใจร้อนไม่ดึงแรงไม่อะไรก็สามารถใช้งานได้ ปกตินะ จริงๆก็ไม่ได้ถึงกับห้ามนะครับ เป็นแค่ข้อพิจารณาเฉยๆนะครับ ให้ตัดสินใจเอาเองนะครับ ว่าฝา แบตเตอรี่แบบนี้ มันค่อนข้างเปราะบางนิดหนึ่ง ถ้าเราใช้งานแบบเร่งด่วนนะครับ หรือว่า ใช้งานแบบรีบร้อนนะครับ ไม่ค่อยใจเย็น ครับ บางทีอาจจะเผลอทำหักได้นะ เพราะการออกแบบมันค่อนข้างที่จะ อ่อน นะครับ ผมพยายามบิดหลายทีนะเพื่อที่จะให้มันตั้งตรงนะแต่ว่ามันก็ไม่ตั้งตรงนะผมไม่แน่ใจว่าของคนอื่นเป็นแบบของผมหรือเปล่านะครับแต่ว่าของผมเป็นแบบนี้นะ มันไม่ตั้งตรงนะเวลาดึงแบตออกมาจะต้องใช้แบบแค่นี้ นะครับ มันจะไม่เหมือนไอตัว เอ ที เอส หกศูนย์ ที อาร์ แล้วก็ คิว สามเจ็ด ที อาร์ นะครับ อันนี้เป็น body ทรงใหม่ก็คือ เอ ที เอ็ม หกศูนย์ ที อาร์ นะจะใช้อุปกรณ์ร่วมกับ คิว สามเจ็ด ซี อาร์ แล้วก็ เอส หกศูนย์ ที อาร์ ได้เลยนะครับรวมถึงเคสกันน้ำแบบนี้ได้ด้วยนะ ซึ่งเป็นเคสที่ผมแนะนำเลยนะ การพิจารณาในการเลือกซื้อ กล้อง Action Cam นะครับก็คือหาซื้อกล้องที่มันหาอะไรนะครับส่วนควบหรือว่าอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับร่วมกันใช้งานได้นะครับประมาณนี้อันนี้ก็เลยเป็นเคสนะครับที่ผมแนะนำนะ ส่วน เอ ที เอ็ม สี่สิบ อาร์ ก็จะเป็นแค่เรื่องอุปกรณ์ ส่วนควบเท่านั้นเองนะครับที่ไม่สามารถร่วมใช้กับใครได้เลยนะ ประมาณนี้ อันนี้คือเคส นะครับ Quick Case เขาเรียก Quick Quick Case นะผมผมเรียกเป็น Quick Case นะครับ เป็น Quick Case ซึ่งสามารถที่จะใช้ร่วมกับตัว body ทรงนี้ได้ซึ่ง body ทรงนี้จะเป็น body ทรงที่ผม ค่อนข้างชอบนะ มันหาอุปกรณ์ส่วนควบอะไรได้ง่ายนะครับ หาส่วนควบอุปกรณ์อะไรได้ง่ายแล้วก็ใส่เคสกันน้ำแบบนี้ได้ด้วยนะครับ รวมถึง เอส เจ ห้าพัน เอ็กซ์ นะก็เป็น body ทรงนี้เหมือนกันนะครับจะทรงขนาดเท่ากันเลยนะครับใช้อุปกรณ์ส่วนควบร่วมกันได้หมด นะครับประมาณนี้ แล้วก็ เอส เจ สี่พัน Air เอส เจ สี่พัน ก็ใช้ body ส่วนควบ เคส body แบบนี้เหมือนกัน ทั้งหมดนะครับ หาอะไรง่ายหาอะไรง่าย รวมถึง เอส เจ สี่พัน Dual Screen ตัวนี้ก็สามารถใช้ร่วมกับพวกนี้ได้นะ มีแต่ เอ ที เอ็ม เท่านั้นเองนะครับที่ไม่สามารถใช้ได้นะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะ เอ ที เอ็ม สี่สิบ อาร์ นะครับจะลองเอามาใส่กับ เอส เจ สี่พัน นะครับก็ข้อพิจารณาอย่างหนึ่งก็คือมันติดปุ่มข้างบนนะถามว่ายัดลงได้ไหมมันยัดได้แต่ว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะมันจะเป็นหลอดนะครับแล้วก็ปุ่มตรงกลางที่เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับมันบังไปเลยนะครับแล้วก็ยัดตรงนี้ก็ยัดไม่ลงนะผมจะทำให้ดูว่ามันไม่สามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆได้นะครับ แม้ในการวัดบางทีมันอาจจะขนาดใกล้เคียงกันนะแต่ว่าบางทีมันก็ยัดไม่ลงแล้วก็อย่างข้อพิจารณาแบบนี้ที่ผมบอกตั้งแต่แรกแล้วนะครับก็คือฝาปิดแบตเองนั่นแหละนะครับ ฝาปิดแบต ซึ่งเป็นอะไรที่ผม ค่อนข้างที่จะให้คิด นิดหน่อยนะครับ ถ้าจะลองต้องการที่จะใช้งานหรือว่าเร่งรีบในการเปลี่ยนในการใช้งานประมาณนี้นะครับ ก็ต้องค่อนข้างใจเย็นๆนิดนึง นะ อ่ะ ข้อพิจารณามีเท่านี้นะครับแล้วก็มาดูที่ body ของตัว เอ ที คิว สามเจ็ด ซี อาร์ ที่ใช้ร่วมกับอะไร พวกอุปกรณ์อะไรของตัว เอ ที เอส หกศูนย์ ที อาร์ แล้วก็ คิว หกศูนย์ ที อาร์ นะครับ จะใช้อุปกรณ์ร่วมกันได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้จะเป็นซิลิโคนของตัว GoPro ห้าหกเจ็ด นะ ผมเอามาลองสวมให้ดูนะครับ ว่าสามารถที่จะสวมได้นะ ตัวกล้องมันจะไม่มีที่ร้อยห้อยสายนะครับ ร้อยห้อยสายข้อมือ ตัวนี้มันเป็นซิลิโคนที่มีรูร้อยห้อยสายด้านล่างนะ แล้วก็สายห้อยร้อยมองห้อยได้นะครับกับข้อมือ ป้องกันการตกหล่นสูญหายนะครับ แล้วก็มองไกลๆผมรู้ดูรู้สึกว่ามันคุ้นเคยดีนะ อืม นิ่มๆนะครับ แล้วก็ใช้งานได้นะ ประมาณนี้ สามารถใช้เคสซิลิโคนของตัว GoPro ห้าหกเจ็ด ได้นะ ประมาณนี้ใช้ได้ร่วมกันหมดนะครับ อันนี้คือ เอ ที เอส หกศูนย์ ที อาร์ นะ แบตเตอรี่น่าจะหมดนะ ผมก็เลยเปิดไม่ติดนะ โอเค มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการ เลือกซื้ออุปกรณ์เสริมนะครับของตัว กล้องนะครับ แล้วก็จะเป็นรุ่นใหม่ตัวนี้ เอ ที เอ็ม หกศูนย์ ที อาร์ นะครับ ก็จะมาเหมือนมา ทำมาตลาดของปีนี้นะครับ เทียบเคียงกับตัว เอ็ม สี่สิบ อาร์ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกัน